ผึ้งเคยเป็นคนหนึ่งที่แสวงหาเงินและความสำเร็จอย่างมาก แต่ยิ่งแสวงหาก็ยิ่งรู้สึกว่าชีวิตกลับวนลูปแล้วก็เจอปัญหาเดิมซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาหนี้สิน หรือแม้กระทั่งปัญหาความสัมพันธ์ หรือเราก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริงจริงๆ จนวันหนึ่งที่ผึ้งได้มีโอกาสเข้าคลาส Empower Your Heart ของคุณซาบีน่า มันทำให้ผลลัพธ์ในชีวิตผึ้งมันค่อยๆเปลี่ยนแปลง และโลกภายในของผึ้งมันก็ค่อยๆอิ่มเต็มและเติบโต คลาส Empower Your Heart ที่ผึ้งได้เรียนรู้นี้ สิ่งที่ผึ้งได้เรียนรู้ก็คือหนึ่งผึ้งได้เยียวยาเด็กน้อยในใจที่เกิดจากวัยเด็กที่ไม่สมบูรณ์ จนผึ้งได้เข้าใจและรู้สึกหลงรักตัวเองและสามารถอยู่กับเด็กน้อยคนนั้น และผึ้งก็สามารถทำให้เด็กน้อยคนนั้นน่ะเข้ามานั่งข้างๆบนรถที่ผึ้งขับขี่โดยที่ผึ้งไม่จำเป็นจะต้องให้เด็กคนนั้นเป็นคนขับรถชีวิตของผึ้งอีกต่อไป แต่เป็นตัวผึ้งเองในปัจจุบันที่จะขับรถและพาเด็กคนน้อยคนนั้นไปโดยที่ไม่ทำให้ผึ้งต้องไปวนลูปกับชีวิตเดิมๆ จากการเข้าคลาสนี้ผึ้งเกือบจะใช้เด็กน้อยในใจขับรถและพาความสัมพันธ์ผึ้งดิ่งลงเหวอีกครั้ง แต่พอเราได้ตื่นรู้สิ่งนี้ มันทำให้ผึ้งรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนและคือรากของปัญหาที่แท้จริง ทำให้ผึ้งได้เยียวยาตัวเอง แล้วก็ทำให้ผึ้งได้รักและหลงรักตัวเอง คลาสนี้มันเหมือนจะเป็นคลาสที่ดูเหมือนกิจกรรมไม่ได้มีอะไรมากๆ แต่อยากบอกว่าถ้าเพื่อนเล่นเต็มร้อยและทำกิจกรรมนี้อย่างจริงจัง มันจะสัมผัสเข้าไปสั่นสะเทือนถึงข้างใน สิ่งหนึ่งที่คุณซาบีน่าบอกผึ้งเลยก็คือเรื่องของผึ้งเคยบอกว่าผึ้งติดหนี้จักรวาล ผึ้งอยากจะตอบแทนโลกใบนี้ที่ให้สิ่งดีกับผึ้ง โดยที่ผึ้งอ่ะยังไม่สามารถตอบแทนใครได้ ผึ้งก็เลยพยายามแสวงหาเงินเพื่อที่จะตอบแทนคนนู้นตอบแทนคนนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณซาบีน่าบอกเลยก็คือว่าการตอบแทนบนโลกใบนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้เงินอย่างเดียว เราสามารถตอบแทนด้วยความรัก ความรู้สึก ความห่วงใย คำพูดหรืออารมณ์ดีๆ ส่งต่อให้ผู้คนได้ และจุดเนี้ยมันเป็นจุดเปลี่ยนที่พลิกชีวิตผึ้งจริงๆ ทำให้ผึ้งเข้าใจถึงความรักความเมตตาที่จะส่งต่อให้ผู้คน แล้วมัน empower my heart หรือว่าหัวใจผึ้งมาก ผึ้งขอบคุณจริงๆสำหรับคลาสนี้ค่ะ ใครมีโอกาสผึ้งอยากให้ลองมาเรียนดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าเมื่อคุณสร้างโลกจากภายใน โลกภายนอกคุณก็จะสวยงามเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ